ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ยายก็มาเก็บภาพตอนแดดร่มลงตกแถวนาหลวงนะ อืม ตอนนี้ ตอนนี้ จะมาเก็บตก อยู่แถวนาหลวงจากคุณยายโจโลจำลองนะคะ โอเค stop land เดี๋ยวหันกึ๊บไปดูทางนู้นในสุดยอดไหมคะ นี่ตรงนี้นะตรงนี้นานาคุณกิค่ะ นาคุณกินี่ตรงนี้ต้นไม้สะแบง นาคุณกิดูน้ำเห็นไหมนะปลาเยอะแยะ โอ้ปีนี้จะได้กินปลาแล้วเนาะจะได้กินปลากับคุณกิ น้ำนาคุณกิบรรยากาศค่ะให้ดูตรงนี้นั่นภูเหล็กไฟค่ะภูประพาง นั่นภูเหล็กไฟนี่ภูประพางบรรยากาศรอบเย็นๆเนาะเนี่ยดูเอาค่ะ พี่น้อง บรรยากาศนาหลวงของเรา เราก็ไปทางนู้นกระทางเข้าบ้านกกอกนะคะ ไปบ้านกกอกของเรา นี่ก็ภูเหล็กไฟที่มองเห็นเจอเลออยู่ในภูประพาง นี่นาหลวงเก็บบรรยากาศรอบเย็นปลานาคุณกิเยอะจังเลยเนาะบอนอยู่นะ เห็นไหมอยู่ตรงนั้นนะปลาเยอะมากเลยปลาเลยแล้วเห็นไหมตรงน้ำเนี่ยมันสะเทือนอยู่นะปลาน้ำขุ่นเลยเห็นไหมมันตอบจอกจอกอยู่มาหากินเหยื่อนั่นปลาจริงๆด้วยปลาเยอะอยู่นะบ้อน บริเวณ อืม ผักแว่นมันคือลายไปเนาะ ฮะ อืม เอาก็เดินลง ไม่ต้องหันออกหรอก ถ้าหาถ้าลานต้นมะม่วงแล้วมันไม่ล่ม ข้าวเขาสวยมาก ข้าวงาม ดูปลาดู ปลามันบ้อนโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องบรรยากาศ ยามแลง ภูเขาล้อมรอบ สมัยก่อนนะสมัยที่ยังไม่มีเรื่องนะ ภูเหล็กไฟนี่นี่อันนี้ยายขึ้นทุกวันขึ้นไปถึงหลังถึงหลังนะมันมีเห็ดก่อดอกใหญ่ออกนะอืม โอ้ ปลาเยอะแยะเลย มีเสียงปลาบอน น่ะ เห็นไหม ปลา เยอะแยะเลย บรรยากาศ ตะวันก็เกือบจะ พ้นจากภู ภูเขา ทาง ไปทางนู้นคือบ้านโกโก้ มาถ่ายคลิป <laughs> ทำอะไรเจ๊คนสวยไป ถ่ายคลิปค่ะ เห็นไหมปลาน่ะ ปลา น้ำแห้งเนี่ยมาเอาเลย เยอะมากปลา ในข้าว ในนามีข้าว โอ้เด็กน้อยนี่ขับรถแรงจังเลยวะ ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ ประมาณนี้ค่ะบ้านของเรา ประมาณนี้นะคะ สวยงาม ยายชอบยำแรงนี่ต้องออกมาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง ดูปลาเยอะแยะเห็นไหม น้ำสะเทือนเลยดู ไม่ได้น้อยนะถ้าถ้า ถ้าน้ำสะเทือนไปมีปลาเนี่ยมันค่อน ปลาขอน เขาเอื้นปลาขอนเนาะ เนาะ บ้านเราเขาเรียกว่าปลาขอน สวยงาม ยายชอบประมาณนี้ บรรยากาศแบบนี้ต้องออกมารับยามเย็น ผิวพรรณเราก็จะได้ดี มา ชมบรรยากาศที่ท้องทุ่งนา ภูหลวง นี่ ที่ภูหลวงที่เลยเลยเลยบ้านท่านเปามานิดหนึ่ง ตรงนี้ ตรงที่ยายมาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง สวยงาม ตรงนี้สวน ตรงนี้สวนอ่าแน่สวนกล้วยเขาเนี่ย สวนกล้วยพ่อนนท์ค่ะนะตรงนี้ สวนกล้วยพ่อนนท์ บรรยากาศภูเขา เขารอบๆอันนี้ภูเหล็กไฟนี่ ตรงนี้ภูเหล็กไฟนะคะ ตรงนี้ภูเหล็กไฟ ตรงนู้นภูกระโลนนู่นนู่นนู่นติดบ้านกกอกภูกระโลน มาตรงนี้ก็ภูเหล็กไฟนี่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 ภูเหล็กไฟลักษณะแบบนี้นะแล้วก็มานี่มานี่ ตรงนี้มันเป็นห้วยนะ เป็นตรงกลางกิ่วกลางนี่ตรงห้วย มาตรงนี้ก็ ภูประพาง ภูประพางนี่มันจะไปถึงนู่นภูพยนต์น่ะ มันกว้างใหญ่ไปถึงนู่นนะคะ ยายจะเปรียบเทียบให้ฟัง ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ประมาณนี้ นี่ภูเหล็กไฟนะ ภูเหล็กไฟ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย